วันนี้ช่วงเช้าศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรี ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล เดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลนาวัง เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู ในการนี้องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบรถยนต์พระราชทาน ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานแก่โรงพยาบาลนาวัง โดยในปีงบประมาณ 2567 ทางโรงพยาบาลได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล ประกอบด้วย เครื่องช่วยหายใจชนิดเคลื่อนย้ายสำหรับติดรถพยาบาล 1 เครื่อง ระบบคัดกรองผู้ป่วยอัตโนมัติ 2 เครื่อง และรถยนต์ Toyota Hilux Revo จำนวน 1 คัน โอกาสนี้องคมนตรีเปิดศูนย์บริการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ และเยี่ยมชมการดำเนินงานส่วนต่างๆ ของโรงพยาบาล อาทิ งานรมณียสถานเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อการเยียวยาภายในอาคารผู้ป่วยนอก นิทรรศการการดำเนินงานของศูนย์ผ่าตัดตาต้อกระจก และมอบสิ่งของเยี่ยมผู้ป่วยจำนวน 20 คน ณ อาคารผู้ป่วยในพิเศษ โรงพยาบาลนาวังเป็นโรงพยาบาลขนาด 30 เตียง เปิดให้บริการในปี 2550 เป็นหนึ่งใน 11 แห่งของโรงพยาบาลตามโครงการพัฒนาโรงพยาบาลชุมชน เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 โดยจัดระบบให้ประชาชนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ดูแลรับผิดชอบ และสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงพยาบาล นอกจากนี้ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์ประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล พระราชทานเงินแก่โรงพยาบาลนาวัง เพื่อนำไปต่อยอดจัดทำโครงการต่อบ้านเติมสุข เพื่อซ่อมแซมปรับปรุงบ้านของผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ในพื้นที่อำเภอนาวังจำนวน 9 หลัง โดยมีกลุ่มประชาชนจิตอาสาต่อบ้านเติมสุขในพื้นที่อำเภอนาวัง
หน้าที่ของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย
มาช่วยต่อเติมซ่อมแซมบ้านให้โดยไม่คิดค่าตอบแทน
มีสอง สมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ย
ในโอกาสนี้องคมนตรีได้มอบสิ่งของเยี่ยมผู้ป่วยและกลุ่มเปราะบางที่ได้รับการสนับสนุนตามโครงการต่อบ้านเติมสุข
หน้าที่ของพระเจ้าแผ่นดินตั้งแต่โบราณกาลนี้เนี่ยเรามีรัฐบาล มีศาลมีรัฐสภาแต่ท่านก็ยังไม่ทิ้งนามสกุลอะไรพ่อแม่อยู่ที่ไหนเพราะเด็กมันเพิ่งเกิดไม่รู้เรื่อง พยาบาลทำไงพยาบาลก็